คือพอดีวันนี้เว้ยเราซื้อกับดัก spy มา เราจะมาลองเล่นดูว่ามันดีไหม คือเราซื้อกับดัก spy ไปทั้งหมด 40,000 ลูกอมดาวถ้วน มันก็ เยอะแหละ เก็บนานอยู่พอสมควรเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวละครมีเมียนที่ถูกปลุกแล้วกันนะ น่าจะเข้ากับ กับดัก spy ที่สุดแหละ อย่างแรกที่ เราจัดจี้เลยนะก็คือมีหมวกป้องกัน มีหมีจักรพรรดิที่ถูกปลุกก็คือเรามีแค่นี้นี่ เรามีหมีแค่นี้จริงๆเว้ย แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ ที่ขาดไม่ได้เลยคือกับดัก spy ความสามารถของกับดัก spy ก็คือเมื่อจบ turn เนี่ย 60% เนี่ย ติดตั้งกับดักสปริง กับดักสปริงคือบังคับย้ายไป landmark ของเราเนี่ย ที่แพงที่สุด ประมาณนั้น เมื่อตกฝ่ายตรงข้าม 70% ยกเว้นค่าผ่านทาง 2 ครั้ง แล้วย้ายไปในแถว ก็ดีนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนจบ turn แล้ววางกับดักสปริงอะมันน้อยนะเอาจริงๆ มันน้อยไปนะบางทีอะมันน่าจะติดยากเลย ติดยากพอๆกับอี skill มีเมียนนี่เนี่ย อีคุกการเวลาเนี่ย 55% เนี่ย ไม่ค่อยติดเลย ปกติคือตอนเราไม่มีกับดัก spy เนี่ย เราจะใช้พวกประเภทหลุมดำไป แต่ว่าจะเจอพวกสลับหลุมดำอย่างเงี้ย แล้วเราก็สู้กันไม่ได้ไง ก็เลยต้องหาอะไรที่มันมาแก้ทางก็อย่างเช่นกับดัก spy เนี่ยกำลังดีเลย ในตาแรกของเราก็มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวอะไรนะอ๋อนางเลวานา
ต้อนรับเข้าสู่ arena
นางได้ทอยก่อนด้วย นางมีจี้ยกเว้นนะ 39เหรอ ไม่ใช่
Double 12
ไม่ใช่ยกเว้นสิ จี้นางก็แบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เอามาทำไมเนี่ย นางเอามาทำไมเนี่ย
3
นางน่าจะเป็นมือใหม่นะจริงๆ เอาเถอะถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรา 12 ไปจ้า ปังอีกแล้ว ทอย10 ได้10เฉย ยกเว้นได้อยู่
เลือกพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ซื้อไป
แล้ว
ทอย9แล้วกันนะ เรามาตกเมืองดูก่อน มา1แล้วกัน เราจะลองไปที่เมืองนี้แล้วกัน จะได้สร้างด้วย กักขังติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กระดาษสปายไม่ต้องวางหรอก เพราะอยู่บนเมืองเราอยู่แล้ว
ยอด
60% นี่ก็ถือว่า ก็ติดอยู่หรอก ก็ติดอยู่
ตาฉันแล้ว
12 ไป
10
ได้10ไปเลยไป
ไม่นะ
ยกเว้นเข้ามาทางติดอยู่ ดีดีดี
12
จะว่าไปนางทอยแม่นนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
นางทอยแม่นนะ นางก็แอบทอยแม่นนะ ทำไมฉันทอยไม่ได้แบบนางเอาได้แล้ว มาลุ้นกันว่า ปัญญาเราจะติดไหม ไม่ติด ดูจากสภาพแล้วเกมอวยกูแน่ๆ
ใช้การป้องกันนะ
อวยกูจะจัดเลย
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
เอ๊ะ ระหว่างไว้ทำไมวะ เหมือนนางพยายามจะยอมแพ้หรือเปล่านี่ อ๋อนางยอม ก็ตาแรกก็ยังเซิร์ฟๆอยู่นะมาลองตาสองหน่อยสิ ตาที่สองแล้วก็มาเจอกับนาเดีย เนี่ยกับดัก spy กูจะได้แสดงผลแล้ว ให้กูมี landmark ก่อนกับดัก spy มันจะช่วย ไป10เลยจ้า เนี่ยถ้ากูมีโอกาสชนะกับเขาโอเคมีอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหกับดัก spy ลูก ติดหน่อยเนาะ ติดสักนิดนึง นิดนึงก็ยังดีเนาะ เลดมอนนะติดอะเนาะ ทำนี้ได้อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คือเรามีป้องกันแค่2ครั้งกับยกเว้นคำประทานแค่2ครั้งเองอะ เราจะมีโอกาสไหมอะ ดูกันว่านางจะทอย9ใช่ไหม นางน่าจะทอย9ทอย4 4ก็ได้อยู่นะ นางจะกระโดดไปที่เมืองตัวเองใช่ไหม บอกป้องกันฉันติดไหมติดอยู่ โอเคมีโอกาสชนะอยู่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่ติด
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
อ่ะ12ไป ได้11ยังได้อยู่ เมืองนี้น่าจะแพงที่สุดไม่ติด ไม่ติด นางไม่ติด นางปังนะนางปังมากเลย skill นาง skill นางปังมากเลยอ่ะ ปังไม่ไหว ยุบหนอท้องหนอ ไม่ warp ด้วย80ไม่ warp แกมันใจร้ายอ่ะ โอ้ อะลุ้นกันว่ามันจะ warp ให้กูไหม warp ไหม warp สักที มา55ต้องติดแล้วนะ ติดอยู่ โอเค ยังมี ป้องกันฉัน
ไม่นะ
ป้องกันของฉัน60แล้วนะติดฉันหน่อยเถอะ
4
60แล้ว มึงติดสักนิดนึง ติดนิดนึงเนาะ จะตุยเย่และอีเวน
Double 10
เออติด กะกังไม่ติด
ดวงสร้างแลนด์มาร์คเลือกพื้นที่
ทำไมเกมนี้มันรันทดจังวะ ทำไมรู้สึกตานี้มันรันทดจังเลยเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มาทอย5โอเคติด
5
มาติดไหมติดไหม
ที่จะย้าย
ติด กับดักสปายติด โอเคไป โอเค ยอมเถอะนาเดีย ยอมเถอะฮัลโหล ฮัลโหล คุณพี่ดีเลยอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล นี่เน็ตกูช้าวะ อ๋อปล่อย auto นะปล่อย auto กูมีโอกาสชนะแล้ว นะปล่อย auto my god 5จ๋าติดเถอะ โอเค ถ้ากูรู้ว่ามัน warp นะกูทอย12แล้วนะ
ที่จะย้าย
เออติดอยู่ เอาไงติดไหม55นางติดไหมเออ ได้อยู่นะกับดัก spy ถึงบางทีมันจะไม่ติดก็เถอะ ก็สรุปง่ายๆเลยนะก็คือกับดัก spy เนี่ยมันก็พอเล่นได้นะมันก็ไม่ได้แย่มากอะถ้ามีมีเมียน เราไม่รู้ว่าคู่กับตัวอะไรได้บ้างนะแต่ว่ามีเมียนเนี่ยก็โอเค ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่เอาจริงๆก็ได้อยู่นะ แค่ skill มันไม่ค่อยติดเท่านั้นเอง แต่เอาจริงๆนี่คือมือใหม่เนี่ยไม่ควรซื้อนะกับดัก spy อะ สิ่งที่ควรซื้อคือไอ้เจ้านี่ไอ้แกนแม่เหล็กกักขังเนี่ย น่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่าถ้าเป็นมือใหม่ หรือถ้ามีงบเยอะๆแบบ 55,000 อะไรอย่างเงี้ย ซื้อนี่ไปเลยเนี่ยน่าจะดี เรามีอยู่แค่ 40,000 กว่าแล้วก็ต้องซื้อกับดัก spy ไป ก็เสียดายเหมือนกันเนาะอยากได้เหมือนกัน รออีเวนต์มาแล้วกันเรามีเพชรอยู่แค่ 6,000 อ่ะถ้าปิดได้ก็ปิดปิดไม่ได้ก็คือนอนร้องไห้